เปิดธุรกิจแมท ภีรนีย์ ทำร่วมสงกรานต์ เลิกกันแล้วใครได้ครอง ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้สำหรับแมท ภีรนีย์กับสงกรานต์ เตชะณรงค์ และยังโยงประเด็นสาวปริศนามอม้าน้ำแดง ที่หลายคนพุ่งเป้าไปที่มายด์ อุทัยทิพย์ ล่าสุดแมทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า สถานะตอนนี้เลิกแล้ว แมทเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว แต่การเลิกกันมันมีหลายอย่างที่ทำร่วมกัน สุนัข ร้านไอศกรีม เป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคา รายการแฉที่แมทบอกว่าไม่เลิก เพราะครอบครัวพี่สงกรานต์รักเอ็นดูแมทมาก การที่เราบอกเลิก ทุกคนที่ออกมาปกป้องแมทคือเรื่องจริง มันเป็นดีเทลเล็กน้อยของสองคน เราพยายามแล้ว แมทไม่ค่อยได้คุยกัน ทุกครั้งที่คุยมันจบไม่ลง คุณป๋าไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีกับแมท ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้ถึงตอนนี้แมทไม่กังวล มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข เรารวบรวมสติเยอะมาก มันไม่ง่าย เรื่องร้านไอศกรีมแมทเป็นกังวลมาก ร้านไอศกรีมตอนนี้เราไม่ได้ดูแลแล้ว เราเกรงใจพี่เขา แมทไม่เสียใจ เขาเป็นฮีโร่สำหรับเราเสมอ ที่ออกมาพูดตอนนี้เพราะมีงานเลยต้องพูดค่ะ เรื่องแคปชั่นเราแซวเล่น แคปชั่นแมทเป็นวลีอยู่แล้วถ้าไปย้อนอ่านดู อยากเกิดก็เปิดมา มันเป็นภาษานักเลง แคปชั่นไม่เกี่ยวกับมอม้าน้ำแดง เรื่องขอเพลงนักร้องแค่แซวเล่นเฉยๆกับเพื่อน เพราะนักร้องวงนั้นเขาไม่เล่นเพลงไทย เรื่องที่เราไปเที่ยวต่างประเทศคือเราตั้งใจไปเยี่ยมพ่อ เราต้องรีบไปเพราะหลังจากนี้เราจะต้องถ่ายละคร ตอนนี้สดชื่น 100% เวลาเรามีปัญหากัน มันไม่ถูกแก้คุยไม่จบ แมทเป็นคนที่แบบเจ้าอารมณ์ เราออกมาแล้วเราไม่คิดว่าเราจะออกเลย